สวัสดีทุกคนลิซ่าสาวสะหวันเด้อมื้อนี้ลิซ่าสิมาเฮ็ดอัน แกงหอยเนาะแกงหอยแบบบ้านเฮาใส่ข้าวเบื่อข้าวแป้งข้างในเนาะตอนนี้เฮากำลังมาตัดหอยเนาะเผื่อแบบสิจูบหั้นนะ จูบแรกหั้นนะ
ต่อยต่อยดาบ
เออ ต่อยหอยเนาะอันนี้จูบแรกของหอย หลังจากเลิกงานแล้วก็เฮ็ดข้าวกินซุมื้อซุมื้อพี่น้องมื้อนี้หาแกงหอยเนาะ
ว่าเพิ่นนั่นไม่ใช่ตัวมันนุ่งมาทาง
อันเอามาจากสกลนครเนาะอันญาติเอามาให้แกงหอยจูบเฮ็ดกับข้าวกินซุมื้อมันก็แซ่บบ่อยากซื้อหั้นนะแล้วก็ประหยัดพอฝากกดติดตามเด้อช่อง
กุ้งมันตัวมันนุ่งเลย ตุ้ม
YouTube ใหม่ แล้วพี่น้องวิถีชีวิตเนาะ การเป็นอยู่กินง่ายง่ายๆกินง่ายๆเนาะอยู่ง่ายๆแบบเฮาแบบมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแบบสิก็แบบเมื่อยแบบว่า
ต้องมันโยกก่อนยังเอาใส่ มันจะได้ใส่ตู้
กลับห้องมาแล้วก็เฮ็ดอาหารหยังแบบนี้ก็แบบเป็นแบบความสุขเล็กๆน้อยๆหั้นนะก็เออก็เศร้าเมื่อยเนาะ
ให้มันบกก่อนเดี๋ยวเอาใส่
เฮ็ดกินซุมื้อ
นี่บอก
ซุมื้ออาหารบ้านเฮาหั้นนะก็หอยแบบบ่ได้เลี้ยงหอยครัวมาเนาะจากอุบลเออ
เรียบเดะ
จากสกล แบบเข้าไปครัวหั้นนะพี่น้องแบบครัวตามดินหั้นนะแบบมีไผเคยไปบ่ เคยไปเนาะตอนยังน้อย เคยแบบตามแม่ตามพ่อไปหั้นนะแบบไปครัวหอยเนาะมีความสุขดี เมนูแกงหอยยามใดกะคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องแบบแต่เก่าแบบเฮาแบบกินพ่อแม่แกงให้กินหั้นนะแบบอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาหั้นนะ แกงพวกแกงหน่อไม้แกงหอยแบบนี้หั้นนะ พ่อแม่แกงให้กินแบบนั่งกินพร้อมหน้าพร้อมตาหั้นนะแบบมีอ้ายได้น้องหั้นนะแบบ บ่ได้กินจะโดนแบบพร้อมหน้าพร้อมตาหั้นนะเห็นยามใดก็คิดฮอดบ้านเนาะอันนี้ก็เลยแบบ มื้อนี้ก็ได้กินแล้วก็มีความสุขเนาะแกงหอยแต่ว่าตอนนี้หันตัดก้นมัน <laughs> ตัดยากตัดช้าแม่นี่ หอยเป็นโลเพื่อสิแล้วอันนี้พี่น้องนี่ <laughs> แต่ตอนนี้หันหนึ่งปลาไว้เนาะอยู่หม้อเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ บ่ได้กินเมนูแกงหอยนี่ปีกว่าแล้วสิเข้า2 ปีแล้ว แต่เดือน สิงหาที่แล้วเดือน8ตัดใกล้สิแล้วแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยยังกำเดียวนี่เนาะยังน้อยหนึ่งเนาะหลังจากอันเฮาตัดแล้วจังหน่อยก็สิพาอันทุกคนไปเบิ่งวิธีการปรุงเนาะการแบบตำพริกใส่ข้าวเบื่อเนาะแต่ว่าอยู่ประเทศลาวอยู่อันบ้านลิซ่าอันนั้นเขาใส่ข้าวเบื่อนั้นเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่า ภาคอีสานภาคไทยนี่ใส่คือกันบ่เนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้ตัดก้นหอยเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง1โลเนาะโอ้ยเจ็บแอวเนาะเผื่อสิแล้วตัดหอยอัน1โลนี่เป็นเกือบชั่วโมงเนาะสิพาไปเบิ่งอัน หนึ่งปลาบัดนี้แบบบ้านเฮาเลยแบบน่ากินมากเนาะพี่น้องบัดนี้อันสิพาอีซ่าสิพาทุกคนมาเบิ่งหนึ่งปลาเนาะที่ว่าหนึ่งข้างไว้ตอนตัดก้นหอยเมื่อกี้นี้เนาะก็ยังบ่สุกเนาะพี่น้องก็มีหลายอย่างใส่เนาะใส่ผักกาดดอก ใส่เห็ดเพืองใส่ อันผักดอกนี่นะขาวๆนี่บ่ฮู้ว่าผักดอกหยังเนาะอันนี้ก็ลืมชื่อมัน <laughs> แล้วก็ใส่เห็ดแล้วก็ใส่มะเขือพร้อมเนาะ ก็นึ่งไว้แบบประมาณแบบครึ่งชั่วโมงพู้นแหล้วเพื่อสุกก็มาอันคั่วหมักพริกไว้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ใส่หัวหอมใส่แบบกระเทียมแบบบ้านเฮาหั้นนะมันจั่งแซ่บมันจั่งหอมหั้นนะ คันแบบหมักพริกซื้อมามันก็บ่แซ่บคือเฮาคั่วเองเนาะ หลังจากคั่วพริกแล้วเราก็มาตำหมากพริกเนาะใส่ชูรสใส่น้ำปลาลงไปเนาะแล้วก็ยั่วๆๆ
รสใส่อะไร
แบบหอมๆเนาะกลิ่นแบบเราคั่วเองหั้นนะพี่น้อง ใส่ชูรสลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลาที่ว่าเรานึ่งกี้นี่เนาะให้มันนัวใส่ลงไปเลยเนาะแซ่บๆนัวๆอันนี้เนาะที่ว่าเรานึ่งกี้นี่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องผักหญ้าคาคิงก็สุกแล้วเนาะจักหน่อยก็สิไปเบิ่งการแกงหอยเนาะการปรุงว่ามันเป็นแนวใดเนาะไปเบิ่งกันเลย หลังจากนี้แล้วก็เนาะพี่น้องเราสิมาแกงหอยเนาะใส่หมักพริกแดงลงไปแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปเนาะใส่หลายก็แบบมันเข้มข้นมันก็แซ่บได้ใส่ข้าวเบื่อหลายๆแล้วก็ตำเลยยวกเลยเนาะอันนี้ก็เป็นแบบแม่ครัวเราเนาะแม่ครัวแบบจำเป็นหั้นนะหน้าตาดีแล้วก็แซ่บพร้อม <laughs> หลังจากตำข้าวเบื่อแล้วเนาะเราก็เอาข้าวเบื่อนี่เนาะมาใส่หม้อหอยได้เลยเนาะแบบหม้อหอยมันเดือดแล้วเนาะนี่พี่น้องใส่ลงเนาะใส่ลงแบบ หม้อแกงหอยเนาะเอาข้าวเบื่อใส่ลงไปเลย หลังจากเราใส่ข้าวเบื่อแล้วเราก็คนเนาะคนให้มันฮอดพื้นแบบบ่ให้มันติดก้นหม้อหั้นนะแบบ คันเราบ่คนแล้วข้าวเบื่อมันก็สิติดก้นหม้อเราเนาะมันก็สิไหม้หม้อเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ชูรสลงไปเนาะใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลายใส่หลายปานใดก็หัวกันล้านขึ้นนับมื้อ
ใช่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 
<laughs> แล้วก็ตามด้วยเกลือเนาะพี่น้องเนาะแบบเราใส่นิดหนึ่งให้แบบเค็มๆนัวๆหั้นนะ <laughs> คนเลยบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะจากนั้นก็ตามด้วยปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ปลาแดกเอามาจากบ้านนอกเนาะมันก็แซ่บแบบเฮ็ดเองหั้นนะปลาแดกแบบปลาขาวหั้นเนาะปลาขาวปลากระดี่ปนกันเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากใส่ปลาแดกแล้วก็คนคือเก่าพี่น้องคนให้มันแบบเข้ากันหั้นนะให้เครื่องมันแบบคายเครื่องออกมาหั้นนะให้มันแบบความแซ่บความนัวออกมาหั้นนะแล้วก็ จ่งไว้อีกนิดหนึ่งให้หอยมันสุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ปรุงทุกอย่างแล้วแล้วก็มาซิมเบิ่งเนาะว่ามันแซ่บหรือบ่แบบโอเคบ่เป็นได้แม่ครัวเป็นได้แซ่บอยู่บ่แซ่บแซ่บเนาะแกงหอยบ่ได้กินมาปีกว่าแล้วเนี่ยแม่ครัวเขารับประกันนี่แสดงว่าแซ่บพี่น้องเอ้ยคำบ่แซ่บนี่บ่รับประกันดอก หลังจากที่เราปรุงแล้วมันก็เดือดเนาะพี่น้องแบบนี้เดือดแบบคายเครื่องเนาะจักหน่อยเราก็สิมาเติมด้วยผักเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่หอยสุกแล้วเราก็มาหั่นผักหั่นหญ้าใส่เนาะพี่น้องเนาะ ผักนี่มีหยังแหน่นะแม่ครัวผักนี่
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศแล้วก็ผักหยัง
ผักตู่
ผักอีตู่เนาะมีสองอย่างนี่บ่
ใส่สองอย่างมีหลายอย่างใส่สองอย่าง
จ้าแล้วก็ หลังจากใส่แล้วมันสุกแล้วเราก็คนเนาะคนแบบให้ผักมันแบบ ลงไปใส่น้ำให้น้ำหอมหั้นนะใส่ผักอีตู่ลงไปอีกเนาะหลังจากใส่ผักอีเลิศเนาะ
เพจอีโนโมโตะ
ใส่ผักแล้วแล้วก็คนบัดนี้เนาะคนให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะพี่น้องเนาะอันนี้น่ะเป็นตากินตากินนี่นะ ใครคิดฮอดบ้านนี่ต้องเบิ่งเมนูนี้เลยเนาะนี่ แกงหอยนี่เนาะหอมหอมห่วยๆเนาะ หอมกลิ่นผักอันอีตู่กับผักอีเลิศผสมประสานกันโอ้ยเว้าแล้วคิดฮอดบ้านเด้ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮັດກັບເຂົ້າແລ້ວກໍມາກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວແຫຼະນີ້ເນາະ ບັກຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ມີແກງຫອຍ ມີໜຶ້ງປາເນາະ ຫຼາຍຢ່າງເນາະ.
ลงสะพานไทยมีเยี่ยมแม่งก็เจอด่านตอนนี้
ແຊບ ນ້ອງຟິວແຊບບໍ່ ນ້ອງຟິວ?
มาพูดเป็นลางดีผม
ແຊບ ແຊບເນາະ. ມີແຕ່ພີ່ນ້ອງບັກຫຼາຍໆເນາະ.
แม่งเต็มเลย
ເບິ່ງເລີຍວ່າແຊບເນາະ ນ້ອງຟິວແຮງແຊບກວ່າໝູ່ເນາະ.
ผมแล้วเข้าเลย
แม่น
ກໍຢ່າລືມທຸກຄົນຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ແດ່ເດີ ເພື່ອຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ອະລິສາເດີ.
เพียบเลย
ใช่ ไอ้หัวหมก